ฮัลโหลครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม DF DarkNeon นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว Add-on Minecraft นะครับที่มีชื่อว่า Monster นะครับผมเป็น Monster ของพวก Godzilla อะไรแบบนี้นะ King Ghidorah อะไรแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ของที่เราจะเตรียมนะครับก็คืออยู่ในกล่องนั้นเรียบร้อยนะครับผมแล้วผมจะจัดให้มันเลือดหรูอลังการอะไรขนาดนี้ละ เอาเป็นว่าดูกันเลยดีกัน
ตอนนี้เราก็มาดูกันนะครับผมว่าในกล่องนี้นะครับมีกี่ตัวนะครับผม โอเคเรามาดูกันนะครับ นี่ครับก็จะมีอยู่ประมาณ10 ตัวนะครับเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับชื่อว่า เดี๋ยวนะโอ้โหอัดคลิปทีไร คือแบบว่า Minecraft ทีไรนี่คือต้องแบบ มันต้องแบบเช้าทุกทีเลยใช่ไหม คือแบบมันจะมืดตลอดเลยนะเอาเป็นว่า นี่ครับผมคือตัวแรกนะครับ โอ้โหตัวคือทั้งหมดเนี่ย ตัวใหญ่ หมดเลยนะครับ โอ้โหตัวนี้ยังกับแมมมอสนะครับดู เขาเรียกว่าอะไรงวงมันดิโอ้โห มันเรียกว่างวงวะงาหรืองวงเป็นว่าช่างมาแล้วกันนะ โอเคแต่ว่าตัวแม่งใหญ่มากเลย โอเค ต้องตีข้างล่างใช่ไหมถึงมันจะเจ็บนะ เอ้าแล้วมันตีตรงไหนวะ โอ้นี่ไง โอ้โหใช้มือตีอย่างกับสะกิดมัน เสียงน่ากลัวนะครับเสียงน่ากลัวจริง เรามาฆ่ามันทิ้งกันเลยแล้วกัน โอเค มาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม นกเวเนยไปตายไป โอเคผม อ่านไม่ออกเช่นเดิมนะครับ ชึบ เดี๋ยวนะ อ๋อตัวนี้เป็นตัวแมงมุมนะครับผม แมงมุมยักษ์นะฮะ คือแบบว่าแม่งเท่มากเลยเว้ยท่านผู้ชมดูดิ คนออกแบบได้แบบ สุดยอดอ่ะ โอ้เสียงมันอย่างกับคนท้องแบบเหมือนท้องร้องอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าแม่งเท่จริงอ่ะท่านผู้ชม ต้องตีตรงนี้ โอ้เสียงน่ากลัวมาก โอเคครับผมมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ผมบอกได้เลยนะครับว่า add-on นี้นะครับสมจริงที่สุดแล้วนะครับสำหรับ add-on Monster Godzilla นะครับ อันนี้ก็จะเป็น King Ghidorah นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถปล่อยไฟฟ้าได้ใช่ไหม แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันตี creeper เหมือนมันจะไม่ตีนะ เอาเป็นว่าตัวนี้มาเลย นี่ตัวนี้ ตีไหม เอาตีด้วยครับผมเป็นไงล่ะ โอ้โห โอ้โหสุดยอดนะฮะผม คิงกิโดล่าของเรา แมงมุมทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โห สุดยอดแต่ว่า เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นใจเย็น โอเคเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม จากคิงกิโดล่านะ โอ้ทำไมเสียงตายมันโคตรหลอนเลยวะ ต่อมาก็ตัวนี้ครับผม ทุย MUTO ไม่ครับผมตัวนี้เลย ใครที่ คุ้นเคยมันกับมันนะฮะ ผมบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยรู้จักมันดีแน่นอนนะฮะนี่ตัวนี้เลย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันทำอะไรได้ ตัวนี้ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่ที่รู้ว่าไม่อันตรายแน่นอนเลยตัวนี้ ถ้าผมลองเป็น survival แล้วลองให้มันตีมันจะเป็นไงวะโอเคเราลองมาดูกันเลยดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว มาดิ ตีดิ มาเดินมาละ ไปจะทำอะไรผมไปจะทำอะไร ทีเดียวแตก มันเดินมาอีกแล้ว โว้ โว้มันเดินมาอีกแล้วไม่ วิ่งดิครับจังหวะนี้เดี๋ยว โอ้พี่มั่วเลย อย่าตี เกือบ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ตัวต่อไปนี่ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะตัวนี้อาจจะเป็นตัวดักแด้นะฮะจะเป็นแบบตัวหนอน จริงด้วยนะเป็นตัวหนอน หนอนตาสีฟ้านะ เท่ดี น่ารักนะฮะ ไม่รู้นะ แต่มันก็น่ารักแหละ ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ ดูไปก็โลกๆ โทษทีนะบัว บัวบอกอะไรวะ โอเคนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า โรเดนอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ไง อ๋อ ไอตัวนี้ผมเคยเห็นอยู่นะ มันเป็นแบบ เป็นนกไฟอ่ะ คล้ายๆกับไดโนเสาร์อ่ะ ดูดิ เห็นไหม แล้วมันก็เป็นไฟด้วย ดูดิ โคตรเท่เลย นี่ เห็นไหม แล้วมันบินมันก็ไม่สะกิดอะไรออกไป เพราะฉะนั้นมึงโลกโลกของมึงไปเลย โลกโลกมาก เอาไป บังแดดหมด ดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น Godzilla นะครับผม Godzilla นี่ อ่ะ นี่ครับผม Godzilla นะฮะ คือฉากเด็ดของ Godzilla ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมจะปล่อยลำแสงได้นะครับ แล้วก็แบบเวลามันจะปล่อยลำแสงเนี่ย ตรงเกตของมันเนี่ยก็จะปล่อย เอ้ย จะแบบมีแสงสีฟ้าออกมานะฮะ เช่นกับแวตตาของออฟตัสนะฮะ ทุย ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย นี่นะฮะ เป็น Godzilla แล้วคือแบบลำแสงมันเท่มากนะฮะ เท่จริงๆ แล้วคือเป็นตัวที่อึดมากๆนะฮะ นี่มีเสียงด้วย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะโจมตีกันไหม มันจะโจมตีด้วยกันปะอ๋อ โจมตีเฉย ก็อดซิลล่า โอ้โห เท่มาก โอเค โอเค ดูตัวต่อไปกันเลยแล้วกันครับ ชื่อ ตัวต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น มอโต้อะไรสักอย่าง อ๋อ เป็นตัวผีเสื้อนะครับผม เป็นตัวดักแด้ที่กลายร่างเป็นผีเสื้อนะครับผม โอ้โห เท่มาก เท่มาก ตัวนี้ไม่ฆ่าทิ้งนะ ตัวนี้ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ Braining เอ๊ะ อะไรวะ Burning Godzilla อะไรสักอย่างเนี่ย ผมอ่านไม่ออก ผมอ่านมั่วไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น Godzilla ที่เป็นไฟนะฮะ ก็คือตัวใหญ่และมีพลังแรงกว่าไอตัวเดิมนะฮะ ไม่ไง พลังของตัวนี้ก็ร้ายกาจมากนะฮะ และแถมสีม่วงก็สวยดูดิ เห็นไหมเห็นไหมมันดึงแสงได้ด้วย ตัวมันโคตรใหญ่ มันใหญ่กว่าไอตัวนั้นอีกว่านะ เอาตรงๆเลยไม่เท่อะตัวต่อไปกันเลยนะครับผม ตัวต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ เอาจริงๆ นี่นะฮะ เป็นแบบนี้เลย โอ้โห พลังของก็อดซิลล่า โอ้โห โอ้โห ดูดิ ดูดิ ดู โกงเกินไปแล้วเปล่า เอาสองตัวเลยเอา อุ้ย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 เอาแม่งตีกันละ Godzilla เก็บบัญชีด้วยเพื่อน โอ้โห double kill โอ้โหโคตรเท่นะ เท่มาก โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับต่อคลิปอื่นๆและคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับไอ้นี่ก็เปิดไฟเป็นนีออนเลยว่ะ ไป let's go.